มาเล่าให้ฟังนะครับ การล้มเหลวแบบไม่เป็นท่าเลยสำหรับผมที่ปลูกผักครั้งแรก ตอนแรกก็เพาะตรงนี้เนาะ มันก็จะมีถาดเพาะอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วก็เป็นถาด อ่ะ ถาดเพาะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ที่ทำคลิปไป แล้วทีนี้ก็คือมันโตแล้วผมไม่รู้จักวิธีที่จะดูแลรักษามัน เพราะว่าผมไม่เคยปลูกสักที เอามาลงในถังเพาะนี้ก็ไม่รอด คราวนี้ผมก็เลยเอาไปลงทางนู้น อ่ะ เดี๋ยวพามาดูก่อน เอามาลงทางนี้ นี่ไง มันก็จะรกๆหน่อยนะครับ ดู <laughs> อันนี้เป็นเคล เคลผม อันนี้เคลอายุสองเดือนนะมั้ง อ่ะ เคลอายุสองเดือนก็ต้นแค่นี้ เหลือรอดแค่นี้นะครับ มันรู้สึกว่ามันรก แล้วก็ฝนตกทุกวันเลย ตอนนี้ไม่มีโอกาสได้เข้ามาดูแล วันนี้ก็เลยจะถือโอกาสในการดูแลมันนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดในแถบนี้ก่อน แล้วก็จะเพาะใหม่ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับ เป็นการ <laughs> เริ่มต้นใหม่ที่รู้สึกว่ามันอาจจะดีกว่าเดิมอะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ทำความสะอาดแถบนี้ก่อน รู้ว่าแบตมันตัดไปตอนไหนแบตหมดนะครับ ข้างหลังก็ได้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้คงต้องมาต่อนะครับ ตรงข้ามก็เลยเยอะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาต่อ นี่ก็ตัดออกเยอะแล้ว ก็น่าจะมาเก็บพรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า อันนี้ก็ทำมาหลายชั่วโมงแล้วจนแบตมือถือหมดนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม